เจ้าพ่อศรีนครเตา อดีตผู้ปกครองที่เคยมีตัวตนจริงอยู่ในพื้นที่แถบทุ่งกุลาร้องไห้ ยังคงคุณค่าและความหมายต่อชาวบ้านในแถบนี้อย่างไม่เสื่อมคลาย และกลายเป็นสถาบันความเชื่อที่เข้มแข็งที่สุดของคนทุ่งกุลาอำนาจแห่งความเชื่อความศรัทธาที่เรียกว่าอำนาจผีนี้มีมากกว่าสถาบันทางศาสนา เช่น วัด หรือพระสงฆ์เสียอีก การแสดงออกผ่านพิธีกรรมเลี้ยงศาลเจ้าพ่อศรีนครเตาในแต่ละปี แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวบ้าน นั่นย่อมหมายถึงพลังศรัทธาที่มีต่ออำนาจ อิทธิพลและบารมีของเจ้าพ่อศรีนครเตาแม้แต่ในการดำเนินชีวิตประจำวันของชาวบ้าน ต่างก็เชื่อว่า ทุกๆการกระทำจะอยู่ในอำนาจการรับรู้ของเจ้าพ่อศรีนครเตาโดยตลอด
นับถือเจ้าพ่อศรีค้อนเต่านี่คือเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยามเวลางัวควายหายหรืออันใดที่ไปเว้าหาย่าพ่อใหญ่ให้ซอยเหลือว่านำติดตามมาให้ได้เออเช่นจังสิไปพวกไปสอบเขาวิไลหรือไปสอบหยังเขามหาลัยนี่ก็มาบนบานว่าให้ซอยเหลือก็ซอยได้
เหนือสิ่งอื่นใด คำทำนายพยากรณ์หรือคำเตือนใดๆในพิธีกรรมเลี้ยงศาลผ่านร่างทรง ถือเป็นข้อปฏิบัติที่ชาวบ้านยึดถืออย่างเคร่งครัด หากต้องการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกสิ่งเหล่านี้แม้ไม่ใช่กฎหมายบ้านเมืองที่มีบทลงโทษหากแต่เป็นกฎกติกาทางสังคมเพื่อให้เกิดการจัดระเบียบแบบแผนในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข รวมทั้งการจัดการทรัพยากรร่วมกันโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจรัฐ